สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาทักทายกันในช่วงมื้อเที่ยงกันนะครับสำหรับการเข้าโปรแกรม FMD นะครับวันที่1นะครับแล้วก็เป็นช่วงมื้อที่2ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นการจำลองในเรื่องของการ อดอาหารของร่างกายมากกว่านะครับก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้อดเราก็มีอาหารทานในแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับเพียงแต่ว่าจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความ รู้สึกว่าเป็นการอดอาหาร เพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานั้นเนี่ยนำพลังงานที่เป็นไขมันสะสมเนี่ยนะครับออกมาใช้เป็นพลังงานที่เรา จะทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันนะครับก็ลองไป search หาดูข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำ FMD นะครับ Fasting Mimicking นะครับ Diet นะครับเป็นชื่อนี้นะครับก็จะเป็น กระบวนการที่ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วยังไม่เคยลองทำนะครับแต่คราวนี้ก็เลยลองมาดูนะครับซึ่งในโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับถามว่า น้ำหนักตัวตอนนี้ของผมอยู่ที่61นะครับ เมื่อเช้า 61.7 นะครับทำไมถึงต้องลดน้ำหนักด้วยจริงๆแล้วรูปร่างเนี่ยนะครับมันดูจะปกตินะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีพุง นะครับมันมีส่วนเกินก็คือไขมันในช่องท้องเนี่ยที่ยังคงค้างอยู่นะครับผมก็เลยมองว่าการที่เรา นั่งทำงานปกติเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ พุงเราสะสมเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกกำลังถูกเผาผลาญออกไปนะครับก็เลยมาใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับในการที่จะลดพุงตัวเองนะครับแล้วก็หลังจากนี้หลังจากจบโปรแกรมเนี่ยนะครับก็คิดว่าจะปรับตัวเองในเรื่องของการเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายเราเนี่ยถึงจะ น้ำหนักไม่มากไขมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับก็อาจจะต้องมา เพิ่มเติมในเรื่องของการออกกำลังกายอาจจะเป็น aerobic weighting เป็น weight training อะไรพวกนี้หรือ cardio อะไรที่เขานิยมกันนะครับก็จะพยายามให้ตัวเองจัดเวลาให้กับตัวเองนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของ FMD เนี่ยเขาก็ยังเน้นในเรื่องของการลดไขมันในช่องท้องนะครับสำหรับใครส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของสุภาพบุรุษนะครับที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับก็คือ จะมีพุงอยู่ข้างหน้านะครับตัวไม่ใหญ่ตัวไม่อ้วนนะครับแต่มีพุงล้ำหน้านะครับซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นการ ทำให้บุคลิกภาพของเราดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูไม่ smart เท่าไหร่นะครับผมก็เลยคิดว่าอันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหา ในเรื่องของระยะเวลาสั้นๆนะครับที่จะทำ FMD เนี่ยนะครับแค่เวลา 5 วันเอง นะครับ 5 วันเองก็จบโปรแกรมนะครับอย่างง่ายๆในส่วนที่เหลือเราก็ดูแลตัวเองไปนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังช่วยในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลให้ลดลงด้วยนะครับก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาไขมันคอเลสเตอรอลนะครับน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นการเน้นในเรื่องของการทานไขมันดีเข้าไปในร่างกายนะครับฉะนั้นการที่เราทานไขมันดีเข้าไปในร่างกายก็คือจะไป เบียดพื้นที่หรือว่าปริมาณของไขมันที่ไม่ดีไขมันเลวในร่างกายออกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลไกอันนึงนะครับ ที่จะทำให้ ผมเชื่อว่าสุขภาพของเราเนี่ยที่เกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องของไขมันเนี่ยนะครับจะค่อยๆดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ทานไปด้วย นะครับ เรามาติดตามดูกันนะครับผมก็จะทำ ไลฟ์สดแบบนี้นะครับมาพูดคุยกันในแต่ละมื้ออ๋อลืมบอกไป ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงมื้อกลางวันเนี่ยนะครับ ท้องไม่ร้องเลย นะครับโปรแกรมนี้ท้องไม่ร้องเลยนะครับยังไม่ร้องจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยณเวลานี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกหิวอะไรเท่าไหร่เลย นะครับก็ถือว่า เราไม่ได้อดอาหารแต่ร่างกายเราเรียนรู้ว่าเกิดพฤติกรรมการอดอาหาร นะครับแต่ว่าเราก็ยังได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีในการทำโปรแกรมตัวนี้นะครับ